พี่ณดลมาได้ยังไงครับ ศรุตพงษ์เอ่ยทักด้วยน้ำเสียงที่พยายามรักษาระดับแต่ณดลก็สัมผัสได้ถึงความไม่เป็นธรรมชาติ ณดลไม่ตอบ แต่กลับถามตรงประเด็น คดีของลลินดาไปถึงไหนแล้ว ศรุตพงษ์ ทำไมนายถึงไม่เคยแจ้งความคืบหน้าให้ฉันรู้เลย เวลาฉันถามนายก็บ่ายเบี่ยง ศรุตพงษ์อึกอักเล็กน้อยก่อนจะตอบ ผม ผมกำลังดำเนินการอยู่ครับ พี่ณดล คดีนี้มันซับซ้อนมาก ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนที่จะรายงานได้ ไม่ชัดเจนอย่างนั้นหรือ ณดลเลิกคิ้วขึ้น นายแน่ใจนะว่าไม่มีอะไรชัดเจน แล้วเรื่องชายคลุมหน้ากากที่เข้ามาในคอนโดของลลินดาล่ะ และยังมีเรื่องที่เขาขนย้ายเอกสารออกจากตู้บิวอินล่ะ แล้วก็เรื่องนิติบุคคลปฏิเสธการให้กล้องวงจรปิดด้วยเหตุผลที่ว่ากล้องเสีย นายรู้เรื่องพวกนี้บ้างไหม คำถามของณดลทำให้ศรุตพงษ์ถึงกับหน้าถอดสี เขาไม่ตอบ เขาคิดว่าณดลจะรู้เรื่องเหล่านี้ได้อย่างไร โดยเฉพาะเรื่องของกล้องวงจรปิดที่เขาตั้งใจจะเก็บเป็นความลับเพื่อตรวจสอบความเกี่ยวข้องของณดล ณดลก้าวเท้าเข้าไปใกล้ศรุตพงษ์ดวงตาคมกริบจ้องลึกลงไปในแววตาของรุ่นน้อง ไม่สำคัญว่าฉันจะรู้ได้อย่างไรศรุตพงษ์สิ่งสำคัญคือทำไมนายถึงไม่แจ้งให้ฉันทราบ นายกำลังปิดบังอะไรอยู่ ศรุตพงษ์ถอนหายใจยาว ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจบอกความจริง ผมขอโทษครับพี่ณดล ผมไม่ได้ตั้งใจจะปิดบัง แต่ผม ผมไม่มั่นใจว่า พี่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยหรือไม่ ณดลอึ้งไปกับคำพูด ความสงสัยที่ศรุตพงษ์มีต่อเขาบาดลึกไม่แพ้กัน นายสงสัยฉันอย่างนั้นหรือ ผมต้องขอโทษจริงๆครับพี่ แต่หลักฐานบางอย่างมันคลุมเครือ และพี่เป็นแฟนกับคุณลลินดา ผมแค่ต้องการความชัดเจน ก่อนที่จะแจ้งข้อมูลทั้งหมด ศรุตพงษ์อธิบายด้วยความสำนึกผิด ผมเกรงว่าถ้าพี่มีส่วนเกี่ยวข้องอาจจะทำให้คดีเกิดปัญหาได้ครับ ณดลไม่ได้โกรธอย่างที่คิดไว้ เขาเข้าใจความจำเป็นของศรุตพงษ์ในฐานะเจ้าหน้าที่ แต่ก็คงยังรู้สึกเจ็บปวดกับการถูกสงสัย ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าลลินดาไม่ได้ป่วย เธอกำลังแกล้งทำ และเธอคือผู้คอยบงการอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ ณดลบอกศรุตพงษ์ ศรุตพงษ์ถึงกับอึ้งในสิ่งที่เขาได้ยิน ว่าลลินดามีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้ ณดลเล่าต่อ ในสิ่งที่เขาได้ยินจากลลินดาเมื่อคืนนี้ รวมถึงความสงสัยที่เขามีต่อบทบาทของลลินดาในการฟอกเงิน ศรุตพลตกตะลึงกับข้อมูลใหม่นี้ พร้อมกับเรื่องที่เกินความคาดหมายของเขาอย่างสิ้นเชิง คุณลลินดาไม่ได้ป่วยจริงหรอครับ การเผชิญหน้าครั้งนี้ทำให้ความเข้าใจผิดระหว่างณดลและศรุตพงษ์ได้รับการแก้ไข แต่ในขณะเดียวกัน ก็เปิดเผยความจริงที่น่าตกใจยิ่งกว่าเกี่ยวกับตัวลลินดา ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของคดี หลังจากที่ณดลเดินทางกลับ และเข้าพบกับศรุตพงษ์เพื่อไขข้อข้องใจ ส่วนลลินดาก็ยังคงแสร้งทำเป็นป่วยที่บ้านในต่างจังหวัด ก็ไม่ได้นิ่งดูดายอย่างที่ณดลและคนรอบข้างคิดไว้ ลลินดาเธอเป็นคนฉลาด มีไหวพริบ การที่ณดลหายตัวจากบ้านพักไปในตอนกลางคืนโดยไม่บอกกล่าว ทำให้เธอเริ่มรู้สึกผิดปกติ และเมื่อไม่เห็นณดลกลับมาในช่วงเช้า เธอยิ่งมั่นใจว่าแผนการของเธอกำลังจะถูกเปิดโปง ลลินดาไหวตัวทันว่าณดลคงรู้ความลับที่เธอพยายามปกปิดเอาไว้ การที่เขาหายไปโดยไม่มีคำอธิบาย เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าเขากำลังจะกลับไปสืบเรื่องต่อ และอาจจะสาวเรื่องมาถึงตัวเธอได้ในสักวัน เธอจึงตัดสินใจที่จะลงมือทำในสิ่งที่เธอเตรียมการไว้ล่วงหน้าอย่างรอบคอบ ภายใต้ความเจ็บปวดและความผิดหวังที่เห็นลูกสาวป่วย พ่อแม่ของลลินดาไม่ทันได้สังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงในแววตาของเธอ ที่บัดนี้กลับมาฉายแววเฉลียวฉลาดและมุ่งมั่นอีกครั้ง เช้าวันนั้นขณะที่พ่อกับแม่ของลลินดากำลังง่วนอยู่กับการเตรียมอาหารเช้า ลลินดาก็ฉวยโอกาสนั้น เธอหยิบกระเป๋าใบเล็กที่เตรียมไว้ล่วงหน้า ภายในบรรจุเอกสารสำคัญบางอย่าง และเงินสดจำนวนหนึ่งที่เธอเคยแอบสะสมไว้ เธอสวมเสื้อคลุม มีฮู้ดคลุมศีรษะเพื่ออำพรางตัวตน และค่อยๆเดินออกจากบ้านไปอย่างเงียบเชียบ เธอไม่ได้ขึ้นรถโดยสารประจำทาง หรือใช้เส้นทางที่ผู้คนพลุกพล่าน แต่มุ่งหน้าไปยังจุดนัดพบที่ห่างไกลออกไป ซึ่งเธอได้เตรียมการไว้ล่วงหน้าแล้ว มีรถยนต์คันหนึ่ง จอดรถรออยู่พร้อมกับคนขับที่มีท่าทางที่ไม่น่าไว้วางใจนัก การหายตัวไปของลลินดาสร้างความตื่นตระหนกให้กับพ่อและแม่ของเธอเป็นอย่างมาก พวกท่านรีบแจ้งณดล และศรุตพงษ์ทันทีที่รู้เรื่องการหลบหนีของลลินดา เป็นการตอกย้ำว่าสิ่งที่ณดล ได้ยินนั้นเป็นความจริง และเธอกำลังพยายามหลบหนีการจับกุมและการเปิดเผยความจริง สถานการณ์ที่คดียิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก เพราะตอนนี้ผู้ต้องสงสัยคนสำคัญที่เชื่อว่าเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลังได้หายตัวไป อย่างจงใจและดูเหมือนว่าเธอจะวางแผนหลบหนีไว้อย่างรอบคอบ และทำให้การติดตามเป็นไปได้ยาก ณดลและศรุตพงษ์จะต้องเร่งมือในการสอบสวนสืบสวนเพื่อการตามหาตัวของลลินดาและเปิดเผยความจริงทั้งหมดก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เพราะการที่เธอหลบหนีไปเช่นนี้ยิ่งยืนยันว่าสิ่งที่เธอเกี่ยวข้องนั้นใหญ่โตและอันตรายกว่าที่ใครคาดคิด คาดเดาได้ ในขณะที่ณดลตัดสินใจทิ้งภารกิจ ชั่วคราวเพื่อกลับมาดูแลลลินดาที่บ้านในชนบททางภาคเหนือ ความเคลื่อนไหวของเขาก็ไม่รอดพ้นสายตาของ คนกลุ่มหนึ่งที่เฝ้าจับตามองเขาอย่างเงียบ โดยที่เขาไม่ทันสังเกตได้ ตั้งแต่ที่ณดลมาถึงบ้านของลลินดา มีบุคคลปริศนาที่แฝงตัวอยู่ในละแวกใกล้เคียง คอยสอดส่องพฤติกรรมของเขาอย่างละเอียด คนเหล่านั้นไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดา แต่เป็นมืออาชีพที่ได้รับคำสั่งมาให้ซุ่มดูว่าณดลมีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายพวกเขาหรือไม่ หรือเขากำลังสืบสวนลึกลงไปถึงไหน และเป็นภัยคุกคามต่อแผนการของพวกเขาเพียงใด พวกเขาเฝ้าสังเกตทุกย่างก้าวของณดล ตั้งแต่การที่เขานั่งเฝ้าลลินดา การพูดคุยกับพ่อแม่ของเธอ ไปจนถึงการที่เขาหายตัวไปจากบ้านในคืนนั้น ที่ลลินดาคุยโทรศัพท์ และการที่เขาเดินทางกลับอย่างเร่งด่วน การหายไปของณดลทำให้คนกลุ่มนี้ยิ่งเพิ่มความระแวดระวัง ทุกข้อมูลที่พวกเขาได้จากการซุ่มดูถูกรายงานกลับไปยังผู้บงการที่อยู่เบื้องหลัง และจากการที่ณดลแสดงความผิดหวังในตัวของลลินดาและการเดินทางกลับอย่างรวดเร็วทำให้กลุ่มคนเฝ้าระวังสรุปว่าณดลไม่ได้เป็นพวกเดียวกันกับลลินดาและไม่ได้เกี่ยวข้องกับเครือข่ายของพวกเขาในฐานะผู้สมรู้ร่วมคิด แต่เป็นภัยคุกคามที่อาจจะเปิดโปงความลับของพวกเขาได้ ในช่วงเวลาที่ณดลกำลังหารือกับศรุตพงษ์นั้น ทางด้าน ลลินดาก็หลบหนีไปอย่างรวดเร็วนั่นเอง มีคำสั่งที่สำคัญถูกส่งมายังเขา เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ร้อยตำรวจเอกณดล ผมได้รับคำสั่งให้คุณกลับมารับหน้าที่รับผิดชอบคดีของลลินดาอีกครั้ง เสียงของผู้บังคับบัญชาในโทรศัพท์ดังขึ้นอย่างหนักแน่น และคุณต้องทำคดีนี้คู่กับร้อยตำรวจเอกสรุตพงษ์ณดลถึงกับแปลกใจกับคำสั่งกะทันหันนี้ แต่ในใจเขากลับรู้สึกโล่ง เขารู้สึกเหมือนได้กลับมาถูกที่ถูกทางอีกครั้ง สถานการณ์นี้มันซับซ้อนกว่าที่คิด ณดล ผู้บังคับบัญชาตอบด้วยเสียงเรียบ จากการตรวจสอบเพิ่มเติมและข้อมูลที่สรุตพงษ์ได้นำมาเสนอนั้น ได้นำมานั้น ทำให้เราเห็นได้ว่าคดีนี้มีความสำคัญและอันตรายมากกว่าที่คาดคิดไว้มาก และคุณเองก็มีข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ตั้งแต่ต้น การทำงานร่วมกันระหว่างคุณกับสรุตพงษ์จะทำให้การสืบสวนมีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อตามตัวผู้กระทำผิดและไขความจริงทั้งหมด แน่นอนว่าเบื้องหลังคำสั่งนี้อาจมีเหตุผลของผู้บังคับบัญชาที่ไม่สามารถบอกณดลได้ทั้งหมด เช่น การที่พวกเขาอาจจะได้รับรายงานลับเกี่ยวกับความซับซ้อนของคดี และการที่รู้ว่าณดลไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายของลลินดาอย่างที่เคยสงสัย และความรู้ของณดลเกี่ยวกับลลินดาจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง การกลับมาจากการทำคดีของณดลอย่างเป็นทางการ และการร่วมงานกับสรุตพงษ์ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ คลื่นแห่งความคลางแคลงใจระหว่างณดลและสรุตพงษ์ได้ถูกชะล้างออกไป และถูกแทนที่ด้วยความร่วมมือและเป้าหมายเดียวกัน ตอนนี้ทั้งสองนายตำรวจผู้มากฝีมือได้ผนึกกำลังกัน โดยมีข้อมูลและเบาะแสที่ต่างฝ่ายต่างเคยรวบรวมไว้ รวมถึงความจริงที่บาดลึก ณดลได้ยินจากปากของลลินดาเอง การไล่ล่าตัวของลลินดาและเครือข่ายของเธอจึงเริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจังอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีการละเว้น ไม่มีข้อยกเว้น และไม่มีความลับใดที่จะซ่อนไว้และรอดพ้นจากพวกเขาไปได้ หลังจากการผนึกกำลังกันอีกครั้ง พวกเขาก็เริ่มต้นการสืบสวนเชิงลึกอย่างจริงจัง โดยมีเบาะแสจากภาพที่ ศรุตพงษ์แอบติดตั้งไว้ในห้องของลลินดา เป็นจุดเริ่มต้น ทั้งสองนายตำรวจใช้เวลาหลายวันในการไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางรอบคอนโดและตามท้องถนนในละแวกนั้นอย่างไม่ลดละ ด้วยความเชี่ยวชาญของณดลในการวิเคราะห์ข้อมูลที่เขาเคยพบในต่างประเทศ และความละเอียดรอบคอบของศรุตพงษ์ในการแกะรอย พวกเขาเริ่มปะติดปะต่อชิ้นส่วนปริศนาเข้าด้วยกัน และในที่สุดความจริงที่น่าตกใจก็ถูกเปิดเผยขึ้น ภาพจากกล้องวงจรปิดสาธารณะบางตัวที่รอดพ้นจากการจัดการของกลุ่มคนร้าย ทำให้พวกเขาสามารถแกะรอยยานพาหนะที่ชายหน้ากากใช้ได้ แม้จะเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลที่ไม่มีอะไรโดดเด่น แต่ข้อมูลจากทะเบียนรถและเส้นทางที่พวกเขาใช้ ก็นำไปสู่การสืบค้นได้อย่างง่ายดาย หลังจากการสืบสวนข้อมูลอย่างเข้มข้นทั้งจากฐานข้อมูลอาชญากรรมภายในประเทศและต่างประเทศ และจากการประสานงานกับหน่วยงานต่างประเทศที่ณดลเคยร่วมงานด้วยในภารกิจก่อนหน้า พวกเขาก็พบว่า ชายหน้ากากคนนั้นเป็นสมาชิกคนสำคัญของเครือข่ายฟอกเงินระดับข้ามชาติขนาดใหญ่ นี่ไม่ใช่แค่การฟอกเงินระดับธรรมดา แต่เป็นเครือข่ายที่มีมูลค่าหลายพันล้าน พัวพันกับธุรกิจผิดกฎหมายหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นการค้ามนุษย์ ยาเสพติด หรือแม้แต่อาวุธสงคราม เครือข่ายนี้มีอิทธิพลสูง มีการวางแผนอย่างเป็นระบบ และมีเส้นสายทั้งในและต่างประเทศ ในการค้นพบนี้ ทำให้ทุกอย่างชัดเจนขึ้น การทำร้ายลลินดาและการแกล้งป่วยของเธอไม่ได้เป็นเพียงเรื่องส่วนตัว แต่เป็นส่วนหนึ่งของแผนการอันซับซ้อนของเครือข่ายอาชญากรรมระดับโลก ณดลและศรุตพงษ์สันนิษฐานว่าลลินดาอาจจะเป็นผู้เก็บความลับหรือผู้ดูแลข้อมูลที่สำคัญยิ่งยวดให้กับเครือข่ายนี้ ซึ่งน่าจะเป็นเหตุผลที่ห้องของเธอมีทางเชื่อมลับกับห้องข้างเคียง และมีการเก็บเอกสารลับข้อมูลที่มีค่ามหาศาลไว้ในนั้น การที่เธอถูกทำร้ายและแกล้งทำเป็นความจำเสื่อม อาจเป็นการตัดตอนเพื่อให้เธอไม่สามารถเปิดเผยความจริงได้หากถูกจับกุม หรือเพื่ออำพรางตัวเธอจากสายตาของเจ้าหน้าที่ และ อาจจะติดตามความเคลื่อนไหวการทำงานของเจ้าหน้าที่ และที่เลวร้ายที่สุดคือ การที่ลลินดาแสร้งป่วยและหลบหนีไป บ่งบอกว่าเธอไม่ได้เป็นเพียงเหยื่อ แต่เธอคือผู้สมรู้ร่วมคิดคนสำคัญที่จงใจร่วมมือกับเครือข่ายนี้มาโดยตลอด ตอนนี้เป้าหมายของณดลและศรุตพงษ์เปลี่ยนไป จากการตามหาแค่ตัวคนร้ายที่ทำร้ายลลินดา กลายเป็นการทลายเครือข่ายฟอกเงินระดับพันล้านให้สิ้นซากโดยมีลลินดาเป็นจุดเชื่อมโยงที่สำคัญ หลังจากค้นพบ ความลับอันน่าตกใจว่าชายสวมหน้ากากนั้นเป็นสมาชิกของเครือข่ายฟอกเงินระดับพันล้าน และลลินดาคือหมากสำคัญในเกมอันตรายนี้ ณดลนั่งนิ่ง อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ฉายภาพแผนผังความเชื่อมโยงของเครือข่ายสายตาของเขาจับจ้องไปยังชื่อของลลินดาที่ถูกลากเส้นโยงใยไปทั่วแผนผังอาชญากรรม ไม่อยากเชื่อเลยว่ามันเป็นแบบนี้เสียงของณดลเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ไม่อาจเก็บงำ สรุตพงษ์ที่นั่งอยู่ข้างๆ มองเห็นความร้าวรานในดวงตาของรุ่นพี่ได้อย่างชัดเจน ภาพความทรงจำของลลินดาคนเดิมผุดขึ้นมาในห้วงของความคิดของณดล ใบหน้ายิ้มแย้มสดใส แววตาอ่อนโยนที่เต็มไปด้วยความรัก ความทรงจำเหล่านั้นกลับกลายเป็นคมมีดที่กรีดลึกลงไปในหัวใจ เมื่อความจริงที่โหดร้ายเข้ามาแทนที่ เขาเคยเชื่อว่าลลินดาคือโลกทั้งใบของเขา คือผู้หญิงที่บริสุทธิ์และไร้เดียงสา เป็นเหยื่อที่ต้องการให้เขาปกป้อง แต่บัดนี้ ภาพเหล่านั้นกลับถูกแทนที่ด้วยภาพของหญิงสาวที่แสร้งทำเป็นป่วย แอบโทรศัพท์ในยามวิกาล และกลายเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายอาชญากรรมที่ใหญ่โตมหาศาล ผมเคยคิดว่าเธอเป็นแค่เหยื่อ เป็นคนที่ผมต้องปกป้อง ณดลกล่าว แต่ตอนนี้เธอคือผู้สมรู้ร่วมคิด เธอยังหลอกผม หลอกทุกคน ความรู้สึกที่ผสมปนเปกันระหว่างความรักที่เคยมี ความโกรธแค้นที่ถูกหลอกลวง และความเจ็บปวดจากการทรยศหักหลังถาโถมเข้าใส่จนเขาแทบจะหายใจไม่ออก โลกของณดลที่เคยมีเพียงความรักและความยุติธรรม บัดนี้กลับถูกย้อนด้วยความรักสีดำมืด ความดำมืด และความจริงที่แสนเจ็บปวด สรุตพงษ์แตะบ่าณดลเบาๆ ผมเข้าใจครับพี่ณดล แต่นี่คือความจริงที่เราต้องเผชิญ เราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทำหน้าที่ของเรา ณดลเงยหน้ามองสรุตพงษ์แววตาของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะกลับคืนมาอีกครั้งด้วยความเจ็บปวดที่อาจจะทำให้เขาอ่อนแรงในชั่วขณะ แต่ในฐานะนายตำรวจเขารู้ว่านี่คือหน้าที่ที่เขาต้องทำและนี่คือความจริงที่เขาต้องเปิดเผยให้โลกได้รู้ไม่ว่ามันจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม ผมรู้ ณดลตอบเสียงหนักแน่น เรามาเริ่มกันเถอะ ศรุตพงษ์ เราจะเปิดโปงเครือข่ายนี้ให้สิ้นซาก และนำตัวลลินดามารับโทษตามกฎหมาย บทบาทของลลินดาที่เคยเป็นผู้หญิงอันเป็นที่รัก ได้พลิกผันมาเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญที่พวกเขาต้องตามล่า การไล่ล่านี้จะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดสำหรับณดล แต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันเพื่อความยุติธรรม ในขณะที่ณดลกำลังจมดิ่งอยู่กับความเจ็บปวดจากการถูกทรยศหักหลัง และพยายามรวบรวมสติเพื่อวางแผนจับกุมลลินดาในฐานะผู้ต้องสงสัย เขาพลันนึกถึงภาพหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในห้วงของความคิด ภาพของรอยสัก รอยสักนั้นเคยเป็นสิ่งที่เขามองข้ามไป เพราะมันมันปรากฏเพียงแวบเดียวและถูกปกปิดไว้อย่างรวดเร็ว แต่ตอนนี้เมื่อทุกอย่างกลับตาลปัตร และลลินดาที่เขารู้จักกลับกลายเป็นคนแปลกหน้า รอยสักนั้นก็กลายเป็นปริศนาใหม่ที่น่าสงสัยยิ่งขึ้น ณดลจำได้ดีว่าลลินดาไม่ชอบการสัก เธอเคยบอกกับเขาหลายครั้งว่าไม่คิดว่าจะสักร่างกาย เพราะมันดูถาวรเกินไป และเธอชอบความเรียบง่าย แต่ในวันหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้ขณะที่ลลินดากำลังเปลี่ยนเสื้อ แขนเสื้อของเธอก็เลิกขึ้นเล็กน้อย เผยให้เห็นรอยสักขนาดเล็กโผล่พ้นออกมาจากบริเวณต้นแขนด้านใน ก่อนที่เธอจะรีบดึงแขนเสื้อลงปกปิดมันไว้อย่างรวดเร็ว ในตอนนั้นณดลคิดว่าเขาคงตาฝาดไป หรือเป็นเพียงรอยเขียนเล็กๆ เพื่อเขียนเล่น หรือเมื่อนึกถึงย้อนกลับไปภาพนั้นกลับชัดในความทรงจำ รอยสักนั้นดูเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์แปลกๆ ไม่ใช่ลวดลายที่สวยงามทั่วไป ความสงสัยเกี่ยวกับรอยสักนี้จุดประกายขึ้นในใจของณดลอย่างรุนแรง มันขัดแย้งกับบุคลิกและความเชื่อของลลินดาที่เขารู้จักมาตลอดชีวิต และในโลกของอาชญากรรม โดยเฉพาะเครือข่ายใต้ดิน รอยสักมักจะแฝงความหมาย เป็นสัญลักษณ์ของการสังกัดกลุ่ม การเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร หรือแม้กระทั่งเป็นรหัสลับ ณดลเริ่มคิดว่ารอยสักนั้นอาจจะไม่ใช่เพียงแค่การขัดแย้งกับนิสัยส่วนตัวของลลินดา แต่เป็นเบาะแสสำคัญที่เชื่อมโยงเธอกับเครือข่ายฟอกเงินระดับพันล้านเหล่านี้ได้อย่างลึกซึ้งยิ่งกว่าที่เขาคิดไว้ รอยสักอาจจะเป็นเครื่องหมายของสมาชิก เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงตำแหน่ง หรืออาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ความลับอื่นที่ถูกซ่อนไว้ ความจริงที่ว่าลลินดาพยายามปกปิดรอยสักนั้น ยิ่งตอกย้ำความสงสัยของณดล การที่เธอต้องการไม่ให้ใครเห็นรอยสักนั้น แสดงว่ารอยสักนั้นมีความสำคัญและเป็นความลับที่ไม่ควรรู้ ในขณะที่ณดลและศรุตพงษ์กำลังไล่ล่าเบาะแสของลลินดาและเครือข่ายฟอกเงินระดับพันล้านอย่างหนักหน่วงในประเทศไทยนั่นเอง ข่าวกรองสำคัญก็ถูกส่งตรงมาจากหน่วยงานระหว่างประเทศที่มีณดลเคยประสานงานด้วย หน่วยงานต่างประเทศได้แจ้งข่าวเข้ามาว่าสามารถจับกุมตัวหนึ่งในสมาชิกสำคัญของแก๊งฟอกเงินข้ามชาติรายนี้ได้ ในขณะที่กำลังพยายามหลบหนีออกนอกประเทศ ชายผู้นั้นถูกระบุว่าเป็นนักบัญชีคนสำคัญของเครือข่าย ผู้ที่รับผิดชอบเส้นทางการเงินที่ซับซ้อนและเป็นผู้ที่กุมความลับเรื่องการโยกย้ายเงินผิดกฎหมายจำนวนมหาศาล การจับกุมในครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ เพราะนักบัญชีคนนี้ถือเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญที่จะช่วยคลี่คลายโครงสร้างทั้งหมดของเครือข่าย รวมถึงบุคคลระดับสูงที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด และที่สำคัญที่สุดคืออาจจะมีข้อมูลที่เชื่อมโยงโดยตรงกับบทบาทของลลินดา